ສະບາຍດີທຸกคน มื้อนี้ก็มาຊ່ອยงานศพข้างຮ້ານເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄືຕອນເອົາສົບອอกໄປປ່າຊ້າເນາະ. ທີ່ລາວເຂົາກໍຈະນິຍົມກັນເຜົາຢູ່ທີ່ປ່າຊ້າເນາະ ຈະບໍ່ນິຍົມເຜົາກັນຢູ່ທີ່ວັດປານໃດເນາະ. ມີແຕ່ໄປເຂດຢູ່ໃນຕົວເມືອງທີ່ວ່າໄປຍາກມາຍາກ ກໍຈະເຜົາໄປທີ່ວັດ, ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ ເມືອງໄກສອນ ພົມວິຫານນີ້ຍັงບໍ່ທັนมีการเผาอยู่วัดเนาะ ມີແຕ່ເຜົາໄປປ່າຊ້າຫຼວງເນາະ. ກຳລັງຕຽມອອກ ເອົາສົບ ເຄື່ອນສົບໄປທີ່ປ່າຊ້າ. ປະເພນີລາວກໍແມ່ນໃຫ້ຍາຄູແມ່ຂາວ ແລ້ວຕາມດ້ວຍສົບ ແລ້ວກໍຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພື່ອນທີ່ມາຮ່ວມງານມັນໄປຕາມຫຼັງເນາະ. ໂຕຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໄປນຳ ເພາະວ່າຈະຢູ່ຊ່ອຍວຽກເກັບກວາດມ້ຽນມັດເນາະ ໄປຮັບແຂກທີ່ກັບມາຈາກການໄປປ່າຊ້າ ກິນເຂົ້າປຸ້ນ ກິນອາຫານ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ. ຈະຢູ່ຊ່ອຍວຽກເພິ່ນ ແລະ ສົບກໍໄດ້ກຽມອອກໄປແລ້ວເນາະ. ນີ້ຈະເປັນອາຫານການກິນ ມີຕຳບັກຫຸ່ງ ມີແກງໄກ່ ແກງໄກ່ ມີທອດປາ
ປາເອງກໍຈະ
ແລ້ວກໍມີ
ໄປໃສ?
ນ້ຳ. ຕอนนี้ก็คือการเก็บกวาดแล้วก็แจก ว่างบ่ คือบ่เอาไม้พลอยเอามาส่วนมาตักเอาโลด เออเบิ่งย่อข้าวปุ้นซอย เอาย่อข้าวปุ้นซอยคนงามซะก่อนนี่เด็กข้าวปุ้นข้าวปุ้น
โอ้ยงามเถอะเดี๋ยวเนี่ยเอาย่อไปย่อไป
โอ้
โอเค
ยนี่คือข้าวปุ้นอึ๊บ
โอเคโอเค
อ้าวมาผิดทางแล้วตัวนี้ กลับคืนก่อน
แม่ มาต้องส่งแพ้มาแม่
นี่เนาะบ้านใกล้เรือนเคียงก็จะสอนเรือกันแบบนี้แล้วทุกคนโอ้ยนะข้าวปุ้น ตีกันอะไรอยู่นอกค่ะสมาชิกคนได้ตีกันอยู่นอกค่ะ มา
มาไป
มาตีกันอยู่นอก เอาข้าวปุ้นข้าวปุ้นมาแล้วข้าวปุ้นมาแล้ว
ตั้งโต๊ะเลย พอคนกัน พอละเขากินมาเมื่อดอก
นี่ก็คือเหยื่อข้าวปุ้น
เออ นี่แหละ
นี่ก็คือข้าวปุ้น
นี่แหละคืออย่างข้าวปุ้นแล้วก็ข้าวปุ้น
อยู่ใส่ละน้ำข้าวปุ้นบัดนี้ นี่ก็แม่ครัวหัวป่าเห็นน้ำข้าวปุ้นเฮาโอ้น้ำข้าวปุ้นแซ่บหลาย นี่ ตักโซ่เนี่ยตักโซ่เนี่ย โอ้มีแต่ตอนปลาตอนเลือดหลาย ข้าวปุ้นน้ำป่นแม่นบ่
แมน
ส่วนตัวนี้จะบ่ได้ใส่กะทิเนาะ หลังจากที่เอาค้อนลงแล้วเราก็จะกินแนวมีเส้นกันได้เนาะเพราะว่าที่ลาวเขาจะถือบ่ให้กินแนวมีเส้นมีสายเพราะมันจะตายติดต่อหล่อล่ามเพิ่นว่าจั่งซั้น
ไผกับไผถึง เอาโทรศัพท์หมอดำ ไอโฟน6ไอโฟน7คนน่ะ
อ้าวบัดนี้สิขอชิมข้าวปุ้นกันเด้อทุกคนบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ Thank you.